Bplus e-Dashboard คือเครื่องมือเพิ่มความสะดวก ทั้งของหัวหน้าและพนักงานในการติดตามข้อมูลการทำงาน ของแต่ละหน่วยงานในแบบสรุปและรายบุคคล ผ่านทางหน้าเว็บ โดยนำข้อมูลจาก Bplus HRM มาแสดงเพื่อให้ผู้บริหารหัวหน้างานและฝ่ายตรวจสอบ เข้าถึงข้อมูลได้ทุกที่ ทุกเวลา โดยแสดงภาพรวมต่างๆ ของพนักงาน เช่นวิเคราะห์สถิติการขาดลามาสาย หรือเปรียบเทียบมุมสำคัญต่างๆ หลากหลายแบบ เพื่อทีมงานบริหารแต่ละระดับ มีข้อมูลเพื่อการตัดสินใจที่มีประสิทธิภาพ และยังเป็นผู้ช่วย เอช อาร์ ในการจัดทำเสนอผลงานต่อฝ่ายบริหาร จัดทำ PowerPoint Presentation ได้อย่างรวดเร็ว ประโยชน์ของ Bplus HRM e-Dashboard on Web เพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการตรวจสอบข้อมูล พร้อมกับใช้งานได้ง่าย ทางผู้บริหารและหัวหน้างานสามารถเข้ามาตรวจสอบข้อมูลได้ด้วยตนเอง แสดงภาพรวมของการทำงานของพนักงานได้อย่างชัดเจน ช่วยให้เป็นข้อมูลเพื่อนำมาวิเคราะห์พร้อมกับนำไปพัฒนาการทำงานของพนักงานได้ ตรวจสอบข้อมูลในอดีตและนำมาเปรียบเทียบกับปัจจุบันได้ โดยหากในโปรแกรมเงินเดือนมีข้อมูลเก็บไว้ Bplus e-Dashboard สามารถนำข้อมูลมาแสดงผลได้พร้อมกับแสดงกราฟได้เหมาะสม ตัวอย่างการแสดงผลในส่วนของฟังก์ชันเด่น ฟังก์ชันแสดงข้อมูลภาพรวมที่เป็นแดชบอร์ดของทั้งบริษัทในด้านกำลังพล ทั้งในปัจจุบันและอดีต เช่นจำนวนพนักงานปัจจุบัน จำนวนพนักงานลาออกพร้อมอัตราเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลอายุงานอายุพนักงาน จำนวนพนักงานแยกชายหญิงพร้อมเปอร์เซ็นต์อายุเฉลี่ยของพนักงานเป็นต้น ฟังก์ชันรายละเอียดมุมมองผู้บริหาร หนึ่ง สรุปค่าแรงพนักงานประจำปีของพนักงานทั้งบริษัท สอง เปรียบเทียบเงินเดือนแต่ละแผนก สาม เปรียบเทียบค่าล่วงเวลาแต่ละแผนก สี่ เปรียบเทียบค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนตามแผนก ห้า เปรียบเทียบเงินเดือนและโบนัสแต่ละแผนก หก เปรียบเทียบเงินเดือนและค่าล่วงเวลาแต่ละแผนก เจ็ด แสดงการเปรียบเทียบเงินเดือนตามอายุงาน แสดงตามตำแหน่งและตามแผนก แปด จำนวนพนักงานที่ลาต่างๆตามแผนก เก้า แจ้งรายงานอัตราการมาทำงานของพนักงานกับอัตราคนขาดงานเทียบทั้งบริษัท การแสดงผลในส่วนรายละเอียดงานประจำวัน แจ้งอัตรากำลังคนของพนักงาน ตามสาขาและแผนก แบบกราฟคอลัมน์ แบบกราฟบาร์ แบบกราฟพาย แจ้งจำนวนพนักงานที่เข้ามาทำงาน แสดงตามสาขาและแผนก แบบกราฟคอลัมน์ แบบกราฟบาร์ แบบกราฟพาย การแสดงผลในส่วนของฟังก์ชัน รายละเอียดภาพรวมต่างๆ ตัวอย่างรายงาน แสดงจำนวนพนักงาน ยี่สิบ อันดับยอดเงินค่าล่วงเวลา แบบกราฟคอลัมน์ แบบกราฟบาร์ แบบกราฟพาย ตัวอย่างรายงาน แสดงจำนวนพนักงาน ยี่สิบ อันดับมาสาย แบบกราฟคอลัมน์ แบบกราฟบาร์ รายละเอียดวันที่ครบกำหนดเสมือนเลขา เอช อาร์ หนึ่ง แจ้งวันผ่านทดลองงานของพนักงาน สอง แจ้งจำนวนและรายชื่อพนักงานเข้างานใหม่ สาม แจ้งรายชื่อและจำนวนพนักงานลาออกในแต่ละเดือน รายละเอียดมุมมองหัวหน้างาน หนึ่ง จำนวนพนักงานที่เข้ามาทำงานในแผนก แบบกราฟคอลัมน์ แบบกราฟบาร์ สอง จำนวนพนักงานที่มาสายในแผนก สาม จำนวนพนักงานที่กลับก่อนในแผนก สี่ แจ้งจำนวนพนักงานไม่ได้รูดบัตร แบบกราฟคอลัมน์ ประโยชน์ของ Bplus HRM e-Dashboard on Web เพิ่มความสะดวกรวดเร็ว ผู้บริหารและหัวหน้างานสามารถเข้ามาตรวจสอบข้อมูลได้ด้วยตนเอง แสดงภาพรวมการทำงานได้ชัดเจน ช่วยให้เป็นข้อมูลเพื่อนำมาวิเคราะห์พร้อมกับนำไปพัฒนาการทำงานของพนักงานได้ แสดงข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ เมื่อประมวลผลใน Bplus HRM เรียบร้อยแล้ว นำข้อมูลมาแสดงให้เห็นทันที ช่วยให้ตรวจสอบได้รวดเร็ว เปรียบเทียบข้อมูลในอดีต ปัจจุบัน สามารถนำข้อมูลมาแสดงผลได้พร้อมกับแสดงกราฟได้เหมาะสม ทราบข้อมูลสถิติหลากหลายมุมมอง นำมาวิเคราะห์ได้ทั้งในมุมมองของผู้บริหารและหัวหน้างาน